สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 วันนี้นะครับ ชม จุดยืนดักรถเหยียบเส้นทึบ 5 แยกลาดพร้าวครับด้วยความสุภาพครับทุกคน วันหยุดแบบนี้ตำรวจจราจรกลาง ก็ออกมานะครับตระเวนยืนดักนะครับเห็นไหม รถนะครับที่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟไม่ว่าจะเป็นไฟแดง หรือเหยียบเส้นทึบ ข้อหาอื่นต่างๆที่จะตามมานะครับถ้าท่าน ทำถูกตำรวจก็ไม่จับนะครับ แยกนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคน นะครับ เห็นกันอยู่ประจำบ่อยครั้งนะครับ นี่เห็นไหม มี3คันเลยวันนี้นะครับแล้วแต่นะครับว่ามันบางทีก็มีคนหนึ่งบ้างบางทีก็2บ้าง3บ้าง4บ้างนะครับแล้วแต่นะเจ้าที่ตำรวจ บางวันก็ตั้งด่านเต็มระบบเลยใน5แยกลาดพร้าวครับ หลายข้อหาที่หลักๆเลย10ข้อหานะครับทาง เพจเจ้าหน้าที่ก็มีให้ชมกันอยู่นะครับเขาก็ประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยอยู่นะจราจรกลางนะถนน วิภาวดีใครที่ใช้นะครับดูดีๆนะครับไม่งั้นคุณ โดนแน่ๆครับทุกคนบอกเลยว่า ถ้าคุณไม่ศึกษาเส้นทางมาเส้นนี้นะครับโอกาสคุณเนี่ยจะโดนสอยเยอะเลยนะครับ เห็นไหมตำรวจก็ ออกไปสั่งชำเลยอะนะ วนไปวนมาวนมาวนไปอยู่เนี่ยนะครับไม่ต้องไปตั้งด่านหรอกครับเอาแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องไปยืนดักที่ไหนหรอกนะครับไปยืนดักรถเหยียบเส้นทึบเนี่ย แต่ก่อนนะครับ พี่ๆตำรวจเนี่ยจะชอบไปยืนดักเส้นทึบนะครับ อยู่ที่ แยกงามวงวานบ้างแล้วก็ตรงหลักสี่บ้างนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับกฎการ ตำรวจมายืนดักนะครับห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยนี่แหละครับเห็นเนี่ย นะครับโอ้ยอดคงดีเนาะ ยอดคงดี ก็ ด้วยความสุภาพนะครับนะอย่าไปด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับ นี่เรามันนำเสนอแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคน ไม่เหยียบเส้นทึบนะครับไม่เหยียบเส้นทึบไม่ฝ่าไฟแดงตำรวจเขาจะอยู่มุมนี้แหละนะครับ เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยนอย่างเขาว่าครับ <laughs> เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับดูสิครับ โอ้โห งานแบบ งานสบายนะแต่ก็มีสุ่มเสี่ยงครับ รถเบรกไม่อยู่ชนตุยเดียวเนี่ยไม่รู้ว่าจะโทษใครดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ด่านนะเป็นจุดยืนดักรถที่ เหยียบฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจรต่างๆในห้าแยกลาดพร้าวครับ ครับก็อย่าหาทำแล้วกันนะครับ บอกเลยครับอย่าหาทำ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรจบครับ